สบายดีทานผู้ชมมือนี้ก็มาพบกับทานผู้ชมอีกแล้วเนาะมาพาทานผู้ชม,มามเบิงธรรมศาสตร์สารเมืองทานะ่าแขกจุดนี้ก็จะเป็นจุดแหล่งท่องเที่ยวอีกบอนหนึ่งวันเสาร์วันอาทิตย์จะมีสาวเมืองทา่าแขกมากินข้าวปลามานาั่งเล่นมาพักผ่อนนะแต่ก่อนตอนยามฝนจะมีน้ําตอนนี้น้ําแห้งน้ำบ่ไหลแล้วนะแต่ก็ยังพอมีอยู่ งามพลินทางด้านหน้าจะมีถ้ำนางแอนเป็นแหล่งท่องเที่ยวซื่อดงองังของแหว่งคำม่วนอันนี้เป็นทางไปหน้าไปส่วนของชาวบ้านจะมีตู้เก้าไว้คอยบริการแขกนักท่องเที่ยวทีนี้คือบ้านกวนผาวัางเมืองท่าแขกทางจากเทศบาลเมืองท่าแขกประมาณ 13, 14กิโลเมตรหามาเที่ายวย่ามแล้ดูฝนจะสวยงามกว่านี้มันจะเป็นสีเขียวและนี่ก็เมนตูู้ปบริการแขกแนละของเทียวมานั่งลิ้นนั่งกินนั่งดื่มเป็นตู้มุงยาคาน้ำใสขนาด เป็นน้ำห้วยน,น,น้ำฝนน้ำหลายบ้านควนพาวัางเป็นบ้านที่อยู่กลางภูเขา